การเก็บเกี่ยวอ้อยในยุคก่อนเรายังต้องใช้แรงงานคนเป็นคนเก็บเกี่ยว แต่ปัจจุบันเรามีเครื่องมือและเครื่องจักรในการช่วยเก็บเกี่ยวอ้อย นานาชนิดเกิดขึ้นในประเทศไทย หรือแม้แต่เครื่องจักรที่นำเข้าจากต่างประเทศ แต่ในปัจจุบัน ฝีมือคนไทยได้ผลิต เครื่องจักร เก็บเกี่ยวอ้อย มาต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ วัตถุประสงค์เพื่อให้ใช้รถแทรกเตอร์ ที่เกษตรกรมีอยู่แล้ว และมีใช้อยู่แล้วในปัจจุบัน ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แทรกเตอร์ที่ลูกค้าหรือชาวไร่อ้อยมีอยู่ในปัจจุบัน ก็จะใช้ในการเก็บเกี่ยว การปลูก หรือแม้กระทั่ง การใส่ปุ๋ยพรวนดินต่างๆล้วนแล้วแต่ต้องใช้รถแทรกเตอร์ทั้งสิ้น บริษัท Chang Tractor จึงผลิตเครื่องมือเก็บเกี่ยวอ้อยเพื่อทดแทนแรงงานคน ที่ปัจจุบันแรงงานคนเหลือน้อย ฝากบริษัท Chang Tractor ไว้กับท่านเกษตรกรด้วยนะครับ สวัสดีครับ